รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยขนมปังกรอบตราโฮมมี่ โฮมมี่อร่อย ใครๆก็รู้ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันหยุดเราก็ชิลได้อย่างเต็มที่เลยล่ะครับ เรื่องเที่ยวอาจจะไม่ถนัดแต่ถ้าให้จัดหนักเรื่องอาหารอร่อยอร่อยนี้มาทางนี้เลยครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านอาหารร้านหนึ่งในย่านเสนานิคมวังหิน ร้านนี้มีอาหารจานเดียวที่น่าสนใจหลายเมนูเลยล่ะครับ เมนูธรรมดา แต่ความอร่อยนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ตามคุณท็อฟฟี่กับคุณอุ่นไปเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องอุ่นครับ
สวัสดีพี่ทอฟฟี่ครับ มาแล้วครับ ร้านเด็ดประเทศไทยนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะฮะพี่ทอฟฟี่น้องอุ่นก็จะพาทุกคนมาชิมอาหารอร่อยอร่อยทั่วฟ้าเมืองไทยกันนะครับ
ครับผม
วันนี้พิเศษครับ เราอยู่กันบริเวณเสนานิคม ระแวกนี้เขาบอกว่าร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะแล้วก็ร้านนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าสืบทอดรุ่นต่อรุ่นจากคุณยาย
อืม
คุณยายมาคุณแม่
ครับ
คุณแม่แล้วมาคุณลูก
สาม generation ส่งต่อกัน
ทำร้านอาหารทั้งหมดเลย ความยาวนานของประวัติในการทำอาหารของครอบครัวเขาเนี่ยเป็นมายังไงกัน
ครับ นี่แค่พี่ทอฟฟี่ปูเรื่องผมก็รู้สึกว่าอยากทานแล้วล่ะ
อ่าฮะ
เข้าข้างในดีกว่าครับกับร้านนี้เลยครับ
ครับผม
กินกะข้าว
กินกะข้าวมาเชิญครับ
ไปครับ เข้ามาภายในร้านนะครับพี่ทอฟฟี่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมอบอุ่นกระทัดรัด
ใช่กินกะข้าวแล้วก็มีข้าวมาต้อนรับเราเยอะแยะมากมาย
ครับ
ก่อนทานกันคุยกับเจ้าของร้านสุดเท่ก่อนนะครับพี่เบียร์สวัสดีพี่เบียร์คร
สวัสดีครับสวัสั
สวัสดีครับสวัสดี
บ
ดีครับ
ครับ
พี่เบียร์ครับกินกะข้าวชื่อน่ารักน่าชังจังเลยมันมีที่มาไหมชื่อเนี่ย
ครับ คือมันเริ่มมาจากครัวที่บ้านนะนะครับที่เป็นร้านขายแกงก่อน
ครับ อืม
ทีเนี้ยเราก็คิดชื่อขึ้นมาว่าเอ๊ะเวลาเราจะออกไปหาข้าวกินเนี่ยก็คือก็อยากอะไรกินกับข้าวอ่ะอยากหาอะไรกินกับข้าว
อืม เออ เออ
เท่านั้นเองครับชื่อใช่
เท่านั้นเองเลยนี่คือที่มา
ไอ้พวกอาหารทั้งหลายเนี่ยได้สูตรมาจากคุณแม่
อืม
ครับเพราะคุณแม่ทำแกงอยู่ที่สมุทรปราการ
ครับ
แล้วขายดีมากสองสามชั่วโมงก็หมดอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอืมงั้นต้องเอามาทำต่อแล้ว
อืม ครับแล้วก็ต่อยอดมา
เราก็ ใช่เราก็เอามาย่อยให้เป็นอาหารจานเดี่ยวที่แบบรสชาติยังคงจัดจ้าน
ครับ อื กี่ปีแล้วครับกินกับข้าว
กินกับข้าวนี่สามปีแล้วครับ
แนวแนวอาหารล่ะครับแนวอาหารกินกับข้าวนี่มีมีแนวไหนบ้างล่ะ
แนวไทยเลยครับไทย
ไทยเลย
รสชาติก็จะเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงแม้กระทั่งอ่ะอย่างเช่นจานแรกเนี่ยครับ
อืม ครับผม
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะครับเราเริ่มมาจากน้ำพริกลงเรือที่มันรสชาติเข้มข้นมาก
อืม
แต่ทีนี้คนเนี่ยจะ มานั่งกินน้ำพริกเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อนไม่สั่งหรอกดังนั้นผมก็เลยเอามาคลุกกับข้าวซะ
ครับ มิกเลย
อื
ประมาณนั้น
มแล้วเครื่องเขาเยอะมากนะ
น่าสนใจ ใช่ครับ
ครับ
น่าทานมากฝั่งนู้นนะฮะน้องอุ่นข้างหน้าน้องอุ่นคืออะไรครับ
ครับ นี่ฮะคืออะไรครับพี่เบียร์ครับ
สลัดยำตะไคร้กุ้งสดเนี่ยแหละครับ
ว้าว
มีคำว่าสลัดด้วย
ครับอันนี้ใช่อันนี้ฟิวชั่นนิดนึงลูกค้าของเราอ่ะก็น่ารักมากคือเอ๊ะอยากลดความอ้วนเหรอพี่เบียร์คิดเมนูให้หน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยเมนูนี้ก็เป็นเมนูใหม่เลยคือบอกว่า healthy นิดนึง
นี่แหละฮะพี่เบียร์
ครับ
ตรงนี้คือ
<laughs> อันนี้ครับก็เป็นกะเพราเนื้อโคขุนครับ
ว้าว
คือเราใช้เนื้อไทยเนี่ยแหละครับส่วนที่มันติดมันนิดหน่อยแต่ว่าเอาไปตากแดดคือผมว่ามันจะหอมขึ้น
น่าทานมากอะ
น่าสนใจน่าสนใจมากๆนะครับ
เนื้อไทยก็โอเค
มีผักกระเฉดใช่ไหมครับอันนี้
อ่าไม่ใช่ครับ
อ้าว
เป็นหมี่ผัดเต้าเจี้ยวครับผักบุ้งครับผักบุ้ง
ผักบุ้งนี่ โอ
ครับนึกว่าผักกระเฉดอ่
้ คล้ายๆกันใช่ไหมฮะ
ครับไอ
า
อันนี้ไม่เคยเห็น
เต้าเจี้ยวที่บ้านเราอ่ะเราทำเอง
ครับ ครับ
มันจะมีหวานมันและเค็มติดปลายลิ้นนิดๆก็มาผัดกับอันนี้ซะอันนี้เนื้อแดดเดียวเลยครับ
เดียว
ทานเล่นๆเลยออเดิร์ฟออเดิร์ฟเลยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นน่าทานทุกอย่างเดี๋ยววันนี้เราฝากท้องกับพี่เบียร์รวมไปถึงเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมเองว่าอร่อยขนาดไหนกันเชียว
ใช่ครับ
ครับ
โอเค
นะได้เวลาชิมอาหารขอบคุณพี่เบียร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เบียร์ครับขอบคุณครับมาชิมกันครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ
อาหารของที่นี่รสชาติจะออกแนวจัดจ้านแบบครัวไทยละครับ
มาน้องอุ่นครับพี่ขออนุญาตใช้คำว่ากระโจนลงไปที่จานนี้ก่อนเลยได้ไหม
ครับ ผมผมคิดอยู่แล้วว่าพี่ต้องเอาวันนี้เพราะว่าแววตาพี่ไม่มองอันอื่นเลยพี่ทอฟฟี่
หอมเย้ายวนมาก
ข้าวคลุกกะเพราเนื้อโคขุนไฟแดงอาหารจานเดียวสุดแซ่บสำหรับสายเนื้อเป็นการผสมผสานเครื่องกะเพราหลากหลายกับเนื้อโคขุนสับผัดในกระทะเหล็กไฟท่วมเป็นหนึ่งในเมนูอร่อยแบบจานด่วนที่อยากแนะนำให้มาลองกันครับ
หอมมากจริงๆ
อืม
อืมอือหือ อืมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องมีคำว่าไฟแดง
โคตรดีอ่ะ
อืมมันมีความร้อนแรงอยู่ข้างในนะพี่ท็อฟฟี่นะแทรกเอาไว้นะ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเราหอมกะเพราเราหอมการรังสรรค์ปรุงรสของเขาจริงๆชอบอ่ะเนื้อเนื้อนุ่มด้วยพี่ท็อฟฟี่
เนื้อนุ่มเนื้อเนี่ยมันเหมือนน่าจะอารมณ์แบบ
อืม
เนื้อแดดเดียวหรือเนื้อที่เขาหมัก มาแล้วแล้วก็เอามาผัดกะเพราอีกทีหนึ่งที่ว่าเขาต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับแน่นอนทั้งหอม
ครับ
ทั้งรสชาติกลมกล่อมขนาดนี้
ผมว่ายังไงก็ต้องมีสูตรเด็ด
อือ
กินคนเดียวหมดได้เลยนี่ อีกสักคำครับ อืมดีมาก
ผัดหมี่เต้าเจี้ยวกุ้งเต้าเจี้ยวสูตรพิเศษคั่วหอมๆผัดคลุกเคล้ามากับหมี่ขาวเส้นนิ่มๆใส่กุ้งสดตัวโตและกุ้งแห้งกรอบๆเคี้ยวสนุกกรุบกรอบอร่อยเพลินเลยละครับ
ผัดหมี่เต้าเจี้ยวกุ้ง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เป็นไง
หอมมากหอมมาก
ว้าวกลิ่นหอมจริงๆ
อืม
โอ้โหพอมาอยู่ใกล้ๆแล้วเราหอมมากนะพี่ท็อฟฟี่นะกลิ่นแบบเตะจมูกเลยอ่ะ อืม
เสน่ห์ของเมนูนี้อยู่ที่กลิ่นครับ หอมมันมันมีกลิ่นกระทะด้วย
พี่ชอบเลยกลิ่นกระทะแต่กลิ่นหอมจริงๆคุณผู้ชมพอมาใกล้ๆเราแล้วเฮ้ย
ใช่ อือหือ
มันหอมน้ำมันงานะอืม
ด้วยความที่กุ้งเข้าไปย่างเนยมาด้วย แล้วก็ในหนึ่งคำที่มีกุ้ง ตัวใหญ่กับกุ้งกุ้งอบแล้วไปทอดเนี่ย
ครับ อืม
มันมี texture ของกุ้งทอดมีรสชาติ เค็มๆ กรอบๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
วัตถุดิบดีและฝีมือดีด้วย
ใช่
แตกต่างไม่เหมือนใครโดดเด่นเลยลองอันนี้ไหมพี่ท็อฟฟี่
ครับผม
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือเป็นเมนูขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของที่ร้านจัดจานมาอย่างสวยงามข้าวผัดคลุกกับน้ำพริกลงเรือรสชาติจัดจ้านเคียงมาด้วยหมูหวานที่จัดใส่ถ้วยเล็กๆปลาดุกฟูและผักสดเรียกว่ารวมความซับซ้อนทุกรสชาติจัดมาครบในจานนี้อิ่มอร่อยได้ในจานเดียวครับ
ดูครับคุณผู้ชมครับข้าวผัดที่มีน้ำพริกลงเรืออยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ได้อันนี้อะไรปลาดุกปลาดุกฟู
โอ้ยหอมอีกแล้วทุกทุกเมนูหอมละมุนไปหมดเลย
เฮ้ย
อืม
อืม
สุดยอด อันนี้ดีที่สุดชอบสไตล์นี้ใช่ไหม
ใช่
ดีทุกอย่างแต่
อืม ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมสามารถสาธยายได้ในหลายเรื่องผมรักมากพี่ท็อฟฟี่คือข้าวเนี่ยมันอย่างที่บอกไปมีส่วนผสมของน้ำพริกลงเรือมีความเฮ้ยร้อนแรงเบาๆอยู่แต่ที่โดดเด่นเลยขอบคุณมากที่พี่ท็อฟฟี่ใส่ปลาดุกฟูมาให้กรอบมาก
มันมีอะไรให้เคี้ยว
ใช่ หมูหวาน
หมูหวาน ไม่
มันยิ่งมันยิ่งเติมเต็มกันอ่ะมันมีทั้งความกรอบของปลาดุกฟูความหวานของเจ้าหมูแล้วความเผ็ดบางๆของข้าวผัดน้ำพริกลงเรืออร่อยมากอันชอบมากๆฝีมือนะฝีมือเลย
มัน มันทำให้รสชาติมันไปรวมกันในปากเราแล้วมันแบบ
อืม
มันลงตัว อืม
โอ้โหอร่อยมากนี่ผมกินไม่หยุดเลยเนี่ย
สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเมกะเชฟ กล้าให้แต่สิ่งที่ดี มาที่เมนูแซ่บแบบได้สุขภาพกันบ้างกับสลัดยำตะไคร้กุ้ง กุ้งสดตัวโตเนื้อเด้งเอามาปรุงรสกับน้ำยำรสชาติจัดจ้านจัดเต็มตะไคร้และเครื่องเทศเสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดครับ
อื้อหือ
เป็นไง
เฮ้ย นะฮะสุดยอดรสชาติยำนี่คือไม่ธรรมดาคุณ
น้ำน้ำยำจะมีความแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆดี
นี่คือรสชาติที่คู่ควรเลย
ชอบเลยหลงรักเลย
ใช่เลยใช่เลย
ดีทุกอันนะ
ดีมาก
อืม
เนี่ย
ครับ
แล้วถ้า ยำแบบปี๊ดๆงี้นะเจอเนื้อนุ่มแดดเดียวทอดเลยนะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อ่ะ บอกเลย ร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบรวมไปถึงฝีไม้ลายมือนะสูตรรสสูตรคุณแม่ของพี่เบียร์ไม่ธรรมดาจริงๆนั่นหมายความว่าร้านนี้นะได้หมดไม่ว่าคุณจะมาฝากท้องหรือว่าคุณจะมาแบบเฮ้ยรวดเร็วทันใจมื้อเที่ยงมื้อเย็นหรือจะมานั่งชิวๆกับเพื่อนก็ได้
ครับผม
ให้ผม recommend นะ อันนี้คุณห้ามพลาดคุณต้องมีอยู่ในโต๊ะแน่นอน
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
ใช่ดีมากๆอันอื่นนี่ก็คือยอดเยี่ยมนะครับเรื่องรสชาติเราสองคนไม่ให้ไม่ได้ครับยกให้เป็น
ร้านเด็ดประเทศไทยครับ
ร้านกินกะข้าวตั้งอยู่ที่ถนนเสนานิคมหนึ่งซอยสี่สิบสองหรืออมรพันเก้าเขตลาดพร้าวกรุงเทพ ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงถึงห้าทุ่มร้านปิดทุกวันอาทิตย์จอดรถได้ที่ริมถนนหน้าร้านติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก หกครับ มาต่อกันที่ร้านที่สองเลยครับใครที่ชอบทานหอยโดยเฉพาะหอยนางรมไซส์ใหญ่ต้องมาร้านนี้เลยครับร้านบอยหอยใหญ่เดี๋ยวเข้าไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับ
มาครับ
ครับผม
ต่อกันอีกหนึ่งร้าน
ครับพี่พี่
อยู่ในโซนลาดพร้าววังหินเราอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบห้าชอบทานหอยไหม
ของโปรด
โอ้โหที่นี่หอยเขาตัวอย่างเฮ้
หอยตัวเท่านี้เหรอ
นี่กำปั้นกำมือนี่เลย
โอ้ ยแล้วมันจะไปกินไหวได้ยังไงใหญ่ขนาดเนี้ย
คำเดียวหมดว่าหอยอ่ะ
คือถ้ากินไม่หมดผมก็ใช้กินนานๆกินเรื่อยๆหอยนี่ไม่มีปัญหาแล้วสำหรับผม
อ่าค่อยๆเล็ม ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆอ่าวันนี้เราอยู่กับเจ้าของฟาร์มฮะ
ใช่ ครับ
เจ้าของฟาร์มหอยที่ส่งหอยนางรมสดๆไปให้กับร้านดังๆทั่วประเทศเลยชื่อร้านเขาชื่อว่าบอยหอยใหญ่
บอยหอยใหญ่โอ้ยไป
ไปหาพี่บอยกันข้างใน
ครับผม ไหนหอยใหญ่ขนาดไหนอยากดู
ลุยนี่นี่นี่ โอ้โห
โอ้ยเชื่อแล้ว
สุดยอด
พี่ฟี่
ครับผม
มันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวมันเยอะแล้วมันก็หลากหลายด้วยพี่ฟี่
เรียกว่าเราสองคนนี่นั่งงงในดงหอยกันเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
นะฮะคุยกับเจ้าของร้านก่อนพี่บอยสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
พี่บอยสวัสดีครับ
ครับคุณสวัสดีครับ
ที่ท็อฟฟี่บอกว่า ร้านนี้เป็นเจ้าของฟาร์มหอยสดๆมาจากสุราษฎร์เลยจริงหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับผมก่อนหน้านี้ที่เปิดร้านนะครับส่งส่งเข้าร้านอาหารอย่าง
ครับ
อ๋อยังไม่ได้เปิดหน้าร้านมาก่อน
เดียวอ่า ยังไม่เปิดหน้าร้านครับ
ส่งเรื่อย
เข้าร้านอาหารร้านใหญ่ๆร้านที่หลากหลายที่ในประเทศไทยเนี่ยก็เอาหอยทางบ้านของเราเนี่ยมาต่อยอดมาทำยังไงดีขยายให้ขยายตลาดให้มันกว้าง
ๆครับ ครับ
นะครับก็เลยกลายมาเป็นบอยหอยใหญ่
อ๋อที่บ้านเรามีหอยอยู่แล้วเฮ้ยทำยังไงดีให้ต่อยอดมันแล้วเปิดมาสองปีทีนี้ร้านอาหารพี่บอยตรงนี้เนี่ย
อ่า เออนะครับ
ผมไม่ได้เห็นว่ามันมีแค่หอยนะมันมีทะเลทั้งหมดเลยปะ
ครับ มันมีมันมีมันมีหลากหลายครับหอยกุ้งหอยปูปลา
ครับครบ
มีหลากหลายเลยครบนะครับ
มียันกั้งตัวแบบใหญ่ๆขนาดนี้เลยเนี่ยไซส์ขนาดนี้นี่กี่ตัวโลแล้วเนี่ย
อ่า ประมาณ สามสี่ ตัวโลที่ร้านจะขายไซส์เนี่ยครับ
โอ้โหใหญ่มาก
อ่าทะเล
อื่นๆมีไหมพี่หรือว่าอาหารทะเลล้วน
มีมี มีมีเนื้อสรอยนะครับเนื้อมีเนื้อมี
อ้าวมีด้วย
ก็มี
มีเนื้อมีเนื้อสรอยครับเกียรติร้านอร่อยมากที่นี่
เมี่ยงคำชาววังก็มีนะฮะ
เมี่ยงคำชาววัง
หลากหลายว่างั้นดีกว่า
แล้วก็มีมี
ครับผม
มีหลากหลายเมนูครับ
อย่างนั้นเนี่ยผมอยากรู้มากเลยอะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยผมรู้แล้วหอยนางรมแต่ว่าสีสันมันหลากหลายมากมันมันยังไงอะพี่บอย
อ่า อันนี้อันนี้หอยสดนะ
หอยสด
อ่า
โอ้
เห็นไหมหอยอูมหอยหอยอูมด้วยนะหอยอูมด้วยนะ
อันนี้ไซส์อะไรฮะหอยอูม ผมชอบมากครับ
อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล เลยนะฮะ
อันนี้หอยนางรมจี๊ดจ๊าด
ก็คือ
นี่หอย
จี๊ดจ๊าดยังไงพี่
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเลย
เรา เรามีมีใส่วาซาบิด้วยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราตี
อ๋อ เขียวๆนี่คือมีวาซาบิผสมซีฟู้ดด้วย
อ่ามีซาบิครับผมจี๊ดจ๊าดนี่ก็หอยนางรมห้ารส
ห้ารสมีรสอะไรบ้างพี่
ครับ มีเบนซ์ บี เอ็ม
อ่าโอเคโอเคโอเคไปสบายพี่ไป
อ่า
ยอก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 
บัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซุ
กล้าเลยใช่ไหม
เออ
ก็อันนี้ก็คือหอยนางรมแช่อิ่ม
แช่อิ่มนี่ยังไงครับพี่บอยครับ
แช่อิ่มก็คือว่าเราจะทำแบบสไตล์ญี่ปุ่น
เหมือนเป็นแบบยังไงอ่ะ
อ่าเราจะมีปรุงซอสของเราไว้แล้วก็ราดในตัวหอยนางรมแล้วก็ใส่
อืม
หอมเจียวกระเทียม
สูตรร้านพี่บอยเองเลย
สูตรร้านของผมเอง
แต่ก็คือ
แช่อิ่ม
หอยนางรมสดนั่นแหละ
หอยนางรมสดนะยำหอยนางรมนะ
ใช่ ยำหอยนางรมก็จะเป็นยังไงร้อนแรงหน่อยๆแล้วแต่คนชอบซีซาร์เลย
ยำหอยนางรม ซีซาร์ซีซาร์ นะนะ ส่วนนี้ก็เป็นซุปเนื้อ
ซุปเนื้อด้วย
ซุปเนื้อตุ๋นนี่กุ้งกุ้งกุ้งแม่น้ำผัดเปรี้ยวหวาน
กุ้งแม่น้ำ ผัดเปรี้ยวหวานอันนี้กี่ตัวนะฮะ
อันนี้ตัวหนึ่ง
ตัวนึงทำไมได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เราใช้ ใช่ครับเราใช้ประมาณ สามถึงสี่ตัวโล
ครับผมเมี่ยงคำนี่แหละฮะเมี่ยงคำนี่คือได้สูตรมาจากไหนครับ
เมี่ยงคำเมี่ยงเมี่ยงคำเมี่ยงคำชาววังครับมีคุณแม่ที่เขาทำอาหารอยู่ในวัง
ครับ
เขาแนะนำน้ำมาให้
ให้สูตรมาข้าวผัดกุ้ง
ใช่
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูมีครบ
มีมดมีหมดมีครบหมดฮะ
อ้าว
หมดอ่ะพี่บอยไหนๆอยู่กับเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านหอยแล้วผมถามนิดนึงได้ไหมหอยมันมีวิธีการเลี้ยงยังไงให้ให้มันน่าทานให้มันใหญ่แบบบอยหอยใหญ่แบบเนี้ย
ครับ คือหอยนะครับหอยนางรมสุราษฎร์ธานีมันเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ครับ
นะครับเพราะว่าน้ำน้ำจืดมาโดนน้ำเค็มหอยนางรมเลี้ยงก็คือการเกาะเสาปูนอย่างตัวเนี้ยใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม ปี นะครับ โตขนาดนี้มันต้องอยู่เกี่ยวกับน้ำครับน้ำ
อ๋อ
ในในในประเทศไทยเนี่ยบอยบอกให้เลยว่าหอยสุราษฎร์เป็นหอยที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งหอยนางรมต้องทานทานเย็น
อืม
ต้องทานเย็นมันจะ
อ่าต้องทาน
ทานเย็น
ทาน
เย็นมันจะ
ใช่ไหม
เย็นๆมันจะไม่คาว
มันจะ ไม่คาวครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่บอยนะฝากท้องแล้วเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมให้ว่ามันสดอร่อยขนาดไหนบอยหอยใหญ่
โอเคผม
นะขอบคุณพี่บอยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา
ไปครับ
จัดหอยกันคุณผู้ชม
โอ้เป็นไรพี่ฟี่
ปรับเลนก่อน
อ๋อ
โฟกัสโฟกัส
นี่ก็คือท่าการส่องหอยนะครับ ก่อนถึงหอยพี่ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันมันยั่วยวนสีสันมันชวนให้เราทานเขาเหลือเกินอ่ะ
ถูกต้อง
ลองก่อนไหม
ลองก่อนเลย
ลองก่อนก่อนจะไปเจอหอยเอาเจ้านี่ก่อนเลย
ครับผม
กุ้งแม่น้ำผัดเปรี้ยวหวาน เมนูนี้ก็ใช้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเนื้อเด้งๆมาผัดเปรี้ยวหวาน เพิ่มหอมใหญ่ใส่พริกหวานตามด้วยมะเขือเทศและต้นหอม ปรุงรสจนกลมกล่อม เมนูนี้ทานได้ทั้งครอบครัวครับ
หอมฉุยใช้คำนี้ดีกว่ากุ้งแม่น้ำผัดเปรี้ยวหวานนะครับย้ำอีกครั้งตรงนี้นะครับ
หอม หอมมันกุ้ง หอมเอ่อเขาเรียกว่าเครื่องปรุง หอมพริกหวาน
อืม
ฉ่ำว้าวมาก
อืม แน่นอนกุ้งนี่คุณผู้ชมลองนึกภาพกุ้งที่คุณภาพยอดเยี่ยมเรารู้อยู่แล้วกุ้งยอดเยี่ยมมันจะเด้งมันจะมีความสดแต่ว่าน้ำราดอะไรต่างๆเขาพี่ทอฟฟี่มันกลมกล่อมมากเปรี้ยวหวานลงตัวมาก
เขาต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่างแน่นอนจานนี้ น้ำปลาดี
ใช่
เพราะว่ารสชาติมันไม่เค็มโดดมันกำลังพอดีแล้วกุ้งเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าตัวใหญ่ไซส์เนี้ยเคยทานนะแต่ไซส์นี้ใหญ่มากเหมือนกันแต่ไม่เหนียวเลยนุ่ม
อืม เหนียวนุ่มเด้ง
โอ้โหแต่
น้ำราดนะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่า ถ้าทานเนื้อมันหมดแล้วนะเอาราดข้าวยังได้เลยพี่ทอฟฟี่นะ
เฉียบมากขอให้สักคำนะฮะ
ดูดิ ดูเนื้อดิทุกคน
แล้ววันนี้ทางร้านได้จัดเมนูหอยมาให้สองพิธีกรของเราได้ชิมกันแบบจุใจเลยทีเดียวส่งตรงจากฟาร์มมาให้ลิ้มลองกันถึงที่
น้องอุ่น
ครับพี่ปี้
ให้น้องอุ่นเลือกเลยน้องอุ่นอยากทานเมนูไหน
ผมเมื่อสักครู่นี่คุยกับพี่บอยผมรู้สึกว่าพี่บอยเนี่ย ชอบรถบัสรถเบนซ์อย่างที่เขาบอกไปผมเอาอันนี้เลย
หอยนางรมสดห้ารส
ห้ารส ครับผม
ของพี่เป็นจี๊ดจ๊าดแล้วกัน
เออ
หอยจี๊ดจ๊าดหอยนางรมใหญ่ไซส์บิ๊กสี่ตัวจัดวางเรียงมาในจานโรยด้วยหอมเจียวเนื้อหอยสดสดหวานหวานทานคู่กับน้ำจิ้มรสแซ่บและที่เห็นเป็นสีเขียวๆเพราะว่าเขาใส่วาซาบิลงไปด้วยทานคู่กันนี่มาฟินสุดๆเลยครับ
ขึ้นจมูกซะแล้วท่านเฮงเจียวท่านเฮงเจียวลงเหรอครับ
จี๊ดจ๊าดมาก
ขึ้นจมูกเหรอพี่
ไม่หรอกคือด้วยความที่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาแซ่บอยู่แล้วแล้วไปเจอวาซาบิเข้าไปอีก
อืม
มันซ่าฟุ้งจนจมูกขึ้นตาไปหมดเลยเนี่ย
ส่วนที่เห็นน้ำราดสีแดงๆก็คือหอยห้ารสเนื้อหอยสดหวานหวานเมื่อทานคู่กับน้ำจิ้มห้ารสมันก็ต้องอร่อยครบรสละแน่นอนครับ
โอ้
สดเกินสดเกินบรรยาย
อืม โอ้ทุกคน
มันหวานมันเด้งมัน
อืม คือด้านในเนี่ยมันเป็นหอยที่สดมากแล้วมันจะมีความกัดเข้าไปแล้วฉ่ำน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่รอบนอกอ่ะเราได้ลิ้มรสถึง
ครับ
ถึงน้ำที่เขาราดอ่ะห้ารสจริงๆครับ
อธิบายให้หน่อย
มีหวานหวานมีเปรี้ยวๆมีความมะขามมะขามอ่ะพี่ท็อฟฟี่นึกออกป่ะดีมาก เป็นไง
ตัวเดียวยังไม่สะใจ
ใช่ผมก็คิดเหมือนกัน
จัดอีกคนละตัว
พี่ฟี่เอาอันไหน
อีกคนละเมนู
ได้
นี่เครื่องเยอะๆอย่างนี้เลยยำหอยนางรม
ครับ
ใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่จริงทุกคน
เรากลัวมันจะใหญ่เกินปากเราไงเราต้องเลือกเอาทั้งตัวพอดีพอดีครับนี่แล้วกัน
อืม งั้นผมขออนุญาตรับหน้าที่ ข้างๆพี่ท็อฟฟี่ตรงนี้
ครับผม
หอย
แช
แช่อิ่ม
่ อื
อื
อ
ม
อือหือ
เป็นไงพี่ท็อฟฟี่
อันนี้จีนจ้าสะใจเลย
อืม
ตะไคร้พริกสดมะนาวสด
ครับ อืม
มะนาวนี่คือเขาหั่นมาเป็นเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห
เห็นเครื่องเยอะเลย
ทุกอย่างเครื่องเยอะมากเนี่ย
ส่วนของผมแช่อิ่มอยากให้ทุกคนได้ลองดูมันจะเพิ่มความฉ่ำขึ้นแล้วมีความแบบเปรี้ยวๆเพิ่มรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆบางๆ
นอกจากเมนูหอยที่ขึ้นชื่อแล้วอาหารทะเลอย่างอื่นของเขาก็สดและใหญ่ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันเลยครับอย่างกั้งทอดกระเทียมจานนี้มาแบบตัวใหญ่ๆอีกแล้วครับท่าน เมนูนี้ทางร้านเขาจะแกะเนื้อออกมาให้เรียบร้อยไม่ต้องมานั่งแกะเองให้เสียเวลาซึ่งจะเห็นได้ว่าเนื้อนี่ออกมาเยอะมากจริงๆ
หอม
อืมอืมอืม
อืม
อร่อยอ่ะ โอ้ยนอกเหนือจากกั้งกั้งสดแล้วฝีไม้ลายมือการทำของเขาดีมากนะพี่ท็อฟฟี่
ใหญ่ไม่ใหญ่อะเทียบกับหน้าผมซึ่งตอนนี้หน้าผมขยายเพราะอ้วน แล้วนี่ใหญ่จะเท่าหน้าผมแล้วอะ
เข้าเลยอ่ะ
ใหญ่มากอย่างที่บอกว่ามาบอยหอยใหญ่นี้ได้ครบทุกเมนูนะฮะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา
ครับ ใช่ อืม
นะรวมไปถึงเมนูเนื้อสเตียรอยด์ก็มี
ใช่เพราะฉะนั้นถ้านึกอยากทานหอยก็นึกถึงบอยหอยใหญ่แค่นั้นเองนะครับส่วนพิกัดร้านไปดูได้ใน
นะฮะ ครับผม
Facebook Fanpage ร้านเด็ดประเทศไทยนะครับส่วนเรื่องรสชาติหอยรวมไปถึงอาหารต่างๆเราสองคนนะครับไม่ให้ไม่ได้ครับยกให้เป็น
ร้านเด็ดประเทศไทยครับผมนี่ยกให้สองมือเลย
สุดยอด
ร้านบอยหอยใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนลาดพร้าววังหินซอย เจ็ดสิบห้า เขตลาดพร้าวกรุงเทพ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่ม จอดรถได้ในซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบห้า ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เจ็ด และ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด หก ศูนย์ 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 ครับ
นี่ที่เห็นนะคุณผู้ชมตรงหน้าเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆบอยหอยใหญ่ก็ยังมีอาหารประเภทต่างๆอีกด้วย
ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะยันห้าทุ่มแวะเวียนมาได้
ครับ
รวมไปถึงว่าอยากจะมานั่ง hang out กับเพื่อนผมว่าก็เหมาะสมนะมันมีมีพื้นที่ outdoor ด้วย
ครับ
นะครับติดถนนใหญ่อีกต่างหากสบายๆอืม
คือถ้าไม่สะดวกมาบอกได้เลยว่าที่นี่เขามี Delivery
ใช่ที่สำคัญครับ
ครับผมน้องอุ่น
มีเสียงที่ผมได้ยินมานะครับเขาเรียกกันว่าเสียงสวรรค์ พี่บอยหอยใหญ่กระซิบมา
ว่ายังไงเอ่ย
ใครก็ตามแต่มาทานนะครับแล้วบอกว่าอุ๊ยดูน้องอุ่นพี่ทอฟฟี่ร้านเด็ดประเทศไทยมารับไปเลยครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
ตลอดระยะเวลา
หนึ่งเดือน
โอ้โหจากวันออกอากาศนับไปสามสิบวันครับผมรีบมาฮะอาบน้ำอาบท่าออกมาเลย
ครับ มื้อเที่ยงของคุณแค่นี้โอชะแล้ว
ข้าวคลุกกระเพราเนื้อโคขุนไฟแดง
ไฟแดงด้วยนะครับตรงอย่างนี้ต้องจอดรถเลยนะครับ
อืม ครับโอ้โหมีไฟแดงจอดรถด้วยยี่สิบเอ็ดตัวโอ้โหในกระบะนั่นอีกเป็น
ไฟแดง ดูครับครบเครื่อง
ยี่สิบสามสิบตัว กินหมดนี่แล้วอุ่นเอ้ย
ต้องยังไงพี่พี่ถ้าเรากินกันหมดเราจะทำยังไงกันน่ะ
อร่อยตกโต๊ะไง
<laughs> มีน้ำเปรี้ยวพี่ท็อฟฟี่ไปไหนอะ
น้ำหอยมันเลอะปาก
อ๋อ น้ำหอยเลอะปากต้องรีบเช็ดออกนะผมเคยโดนมันกัดนะ
เนี่ยเป็นสิวเนี่ย
เออ
อืมอะไรวะ
เช้ามาต้องเอาวัสลีนป้ายไว้อะ